เอิง ตัวนี้เป็นยางเส้นเดียวบานที่เป็นยังไงบาน <laughs> แตก แทงหูสูงโพด <laughs> นี่ จะเห็นว่าอาการหนึ่ง ที่ มันหลุดแบบนี้คือ ยางเส้นเดียวมันบ่สามารถที่จะบีบขี้มือให้มันแน่นได้ส่วนหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็แท่งซ้ำกันกับตัวยางรัดสองเส้น ทำให้ไฟกินแห้ง ทำให้ไฟกินขี้มือแห้งแล้วมันจามปึ๊ด นะ บ่แตกแต่ว่ามันเป็นบั้งไฟกินหลายกินแห้งมันหลุดปึ๊ดออก ต้องแท่งต่ำลงมาอีก เอาไปพัฒนาปรับปรุงเอาต่อยอดผู้เฮ็ดใหม่